ยี่สิบ เคล็ดลับแก้กังวลและความกลัว ข้อหนึ่ง หากกังวลหรือกลัว ฉันจะรีบฟังรายการตัวช่วยที่มีประโยชน์นี้ทุกข้อ แล้วนำข้อที่โดนใจที่สุดมาปฏิบัติทันที ข้อสอง ฉันรู้ว่าจนถึงบัดนี้ทุกอย่างในชีวิตเป็นไปได้ด้วยดี แม้แต่งานชิ้นต่อไปฉันก็จะสำเร็จ ข้อสาม ฉันถามตัวเองว่าความกลัวในอดีตกลายเป็นอะไรบ้าง มีความกลัวสักกี่อย่างที่กลายเป็นความจริง ข้อสี่ ฉันจะรีบตัดสินใจให้เร็วที่สุด ฉันจะไม่พูดว่าว่าน่าจะทำหรือน่าจะต้อง แต่ตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำ ข้อห้า ฉันจะไม่กังวลเด็ดขาด หากยังไม่ได้ทำหรือเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ข้อหก ฉันแบ่งชีวิตออกเป็นช่วงเวลาย่อย ทำไมฉันจะทำไม่ได้อีกสักวัน และอีกวัน เพราะฉันรู้ว่าฉันสามารถจัดการงานในหนึ่งวันได้ทุกวัน ข้อเจ็ด ฉันถามตัวเองว่าฉันชอบอะไรเป็นพิเศษในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และสามารถทำอะไรได้สำเร็จดี เป็นการฝึกให้จดจ่อแต่เรื่องบวกในชีวิต ข้อแปด ฉันจะพิจารณาว่าเรื่องเลวร้ายที่สุดจะเป็นอย่างไร และจะพยายามทุ่มเทกำลังทั้งหมดเปลี่ยนมัน ข้อเก้า หากเจออุปสรรค ฉันจะมองหาโอกาสเอาชนะ หากยังมองไม่เห็นโอกาสนั้นทันที ฉันจะถามตัวเองว่าน่าจะแก้ไขอย่างไร จะทำอย่างไรต่อไปเพื่อหาวิธีแก้ไข ข้อสิบ ฉันจะไม่มีทางและไม่มีวันยอมแพ้อย่างเด็ดขาด ข้อสิบเอ็ด ฉันจะไม่ปล่อยให้คนอื่นมาจูงใจให้กังวล ฉันจะไม่มีทางฟังเสียงของความล้มเหลว ฉันจะถามแต่คนที่เป็นอย่างที่ฉันอยากเป็น ข้อสิบสอง ยิ่งเป้าหมายใหญ่ ปัญหายิ่งดูเล็กสำหรับฉัน เพราะทุกอย่างสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อม ฉันจะยิงเป้าหมายให้สูงขึ้นเวลามีปัญหา ข้อสิบสาม ถ้าหงุดหงิดฉันจะลงมือทำ ข้อสิบสี่ ฉันคิดเสมอว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการมองโลก หากรู้ทุกอย่าง ฉันอาจจะไม่โกรธเลย ฉันถามตัวเองว่าปัญหาจะไปอยู่ที่ไหนในอีกห้าปี สิบห้า ไม่ใช่เรื่องมีประโยชน์หากฉันจะทำให้ตัวเองกังวล ตรงข้ามกับฉันจะบ่มเพาะความคิดเชิงบวก ข้อสิบหก ในทุกแผนการและทุกเป้าหมาย ฉันถามตัวเองว่าทำไมฉันจึงสามารถทำได้ ข้อ สิบเจ็ด เมื่อใดที่หงุดหงิดฉันจะทำสิ่งที่ดีทันที ข้อ สิบแปด ฉันไม่คาดหวังว่าชีวิตจะต้องมีความสุขตลอดเวลา ฉันรู้ว่าอารมณ์ลบจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ข้อ สิบเก้า ฉันรู้ว่าส่วนใหญ่ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี ปกติแล้วฉันจะพบโอกาสเมื่อทำทุกอย่างที่อยู่ภายใต้อำนาจของตัวเอง ข้อที่ ยี่สิบ งานยากจะทำให้ฉันเติบโต เหมือนกล้ามเนื้อเติบโตจากการฝึกยกน้ำหนัก ฉันรู้ว่าทุกการเติบโตต้องการแสงแดดและสายลม ค่ะ ยี่สิบ เคล็ดลับแก้กังวลและความกลัว บางทีถ้าเรากังวลมากๆ เราคิดอะไรไม่ออก ก็ลองฟัง ยี่สิบ เคล็ดลับแก้กังวลและความกลัวได้นะคะ วันนี้ก็พี่มณีก็ขอจบแค่นี้ก่อน แล้วพี่มณีจะมาอ่านให้ฟังใหม่ วันนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขในเรื่องการงานการเงินและความรัก สวัสดีค่ะ